ไอ้ฮุนเซนมันบอกว่ามันโพสต์มาแล้วครับ มันโพสต์บอกว่าภายในวันที่ยี่สิบเหลือเวลาอีกหกวัน ถ้าไทยไม่ยอมเปิดด่าน และคืนดีกับมันนะครับ มันจะจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และปราบบ่อนของนักการเมือง และข้าราชการไทยที่ไปเปิดในกัมพูชาเชิญเลยครับท่านมหาสมเด็จเตโชฮุนเซน เชิญท่านปราบเลยครับ ได้ประโยชน์กับประเทศไทยทั้งนั้นครับ เชิญเลยทำจริงสักทีที่ฮุนเซนออกมาเห่าอยู่นั่น ถ้าวันที่ยี่สิบเนี่ย มึงไม่ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งฉ้อโกงหลอกลวง หรือบ่อนการพนันที่เป็นของที่มึงว่าเป็นของนักการเมืองเป็นของข้าราชการไทยอะนะทำเลยครับ ประชาชนคนไทยจะชื่นชมนะ จะชื่นชมนะนะครับ